สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะคะ วันนี้เปิ้ลคาร์ทูแฮนด์มานำเสนอรถเล็กสเปคคนเมืองอีกแล้วครับท่านนะคะ วันนี้เรานำเสนอตัว ซูซูกิ เซียสเครื่อง 1.25 GL นะคะออโต้ปี 16 นะ บอกเลยว่าตัวนี้ผ่อนโคตรเบาๆ สบายๆ กระเป๋ามากๆเลยสำหรับตัวเซียสนะคะ เรามีเป็นกองทัพให้เลือกมากมายทีเดียวสำหรับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ทุกอาชีพจัดได้ไม่ว่างานบริษัทสริปนะคะ หรือค้าขายนะคะ ธุรกิจส่วนตัวผ่อนเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นสำหรับซูซูกิเซียสคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าลูกค้าประเภทไหนนะคะ ที่สนใจเปิ้ลบอกเลยนะคะ เครดิตดีเปิ้ลให้ทอง 1 สลึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ SUV หรือกระบะ หรือว่ารถเก๋งเล็ก สเปคคนเมือง 200,000 กว่าบาท เราก็ให้ทองมอบให้ 1 เส้นสำหรับลูกค้าเครดิตดี เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ของตัว ซูซูกิ เซียสเครื่อง 1.5 GL ออโต้ปี 16 ตัวนี้ได้เป็นสีขาวมุกเลยนะคะ ใครที่สนใจบอดี้นะคะของตัว ซูซูกิ เซียสตัวนี้บอดี้เขากว้างมากๆเลยนะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่อยู่กัน 5 คน ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ได้นะคะสำหรับรถเก๋งคันนี้ เพราะว่าภายในของเขานี่กว้างมากๆนะคะซูซูกิเซียสเรามีให้เลือกมากมายหลายสีนะ ชอบสีขาวจัดไป สีบรอนซ์จัดไป ขอให้ทักทายรถบ้านคาร์ทูแฮนด์นะคะ ใครสนใจนะคะ สอบถามติดต่อทางเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ได้เลยนะผ่อนเบาๆ สบายๆ กระเป๋ามากๆสำหรับซูซูกิเซียสเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้น เพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้น ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสำหรับรถเล็กสเปคคนเมือง เรามีแคมเปญมอบให้ท่านลูกค้า เน้นอีกสักรอบหนึ่ง ใครเครดิตดี รถบ้านคาร์ทูแฮนด์มอบทองให้ 1 เส้นวันรับรถนะคะเปิ้ลคาร์ทูแฮนด์วันนี้มานำเสนอรถเก๋งที่ผ่อนเบาๆ สบายๆ กระเป๋านะคะ กับเปิ้ลคาร์ทูแฮนด์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อน 4,000 กว่าบาท ใครสนใจติดต่อสอบถามผ่านรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ได้เลยนะคะ หรือสอบถามมาทางเปิ้ลโดยตรงนะคะ เบอร์โทร 085 905 4227 ฝากรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้กับรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ด้วยค่ะ วันนี้เปิ้ลขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ